คือในอนาคตเราสามารถขยาย อายุสัญญาโรงไฟฟ้าเนี่ยจากปัจจุบันเนี่ยให้เขา ไปในอนาคตอีกได้ เป็นโรงไฟฟ้าสำรองในอนาคต
อือฮึ
เพื่อเพื่อแลกกับอะไรแลกกับว่างั้นวันนี้เราลด ค่าความพร้อมจ่ายที่คุณไม่ได้เดินเครื่องเนี่ย
อืม
ลงได้ไหม
อืม
อ่าแล้วก็ไปขยายเป็นโรงไฟฟ้าสำรอง
อือฮึ
ดังนั้นผมก็เลยบอกว่ามันมีเหตุมีผล
อือฮึ
ถูกไหมครับถ้าถ้าผมอธิบายแบบนี้ผมก็คิดว่าผมก็สามารถถ้ารัฐบาลเนี่ยก็สามารถเจรจากับเอกชนได้นะ ใช่ก็คือกลุ่มทุนพลังงานเราเนี่ยแหละก็คือ
อืมเนี่ย ได้กินเปล่าเลย
ก็
อืม
ก็เจ้าสัวที่เห็นตามรูปปฏิญญาเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับอ่ามันก็เห็นเห็นกันอยู่
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยืนอยู่สองตัวแหละ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นคำถามว่าสรุปรัฐบาลนี้จะจะทำได้ไหมจะจะกล้าไหมในเมื่อภาพต่อสาธารณชนมันชัดเจนขนาดนี้
อ่า อืม
ถูกไหมครับว่า
อืมอือฮึ
ก็นั่นคือกลุ่มก็คือนั่นคือโรงโรงไฟฟ้าของเจ้าสัวเหล่านี้แหละที่
เออใช่
อืม
เขาไม่ได้เดินเครื่อง
เออ
แต่ว่าได้เงินจากเราเพราะ
เออ
อืม
รัฐบาลไปทำสัญญาไว้ในสมัยก่อนเนาะว่าไม่ต้อง ขอแค่พร้อมจ่ายก็คือพร้อมเดินคือขอแค่สร้างเสร็จอ่ะคุณก็จะได้เงินจากประชาชนทุกคน
อืมอืม
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ยังไม่มีการคืบหน้านะครับ
อืม
ซึ่งเราต้องยืนยันนะว่ามันมีวิธีนะ
อืม
คือคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาระหว่างรัฐกับเอกชนทำไว้แล้วจะแก้จะอยู่ดีจะไปไม่จ่ายนี่ไม่ไม่ได้
อืม เออ
สำหรับผมผมมองว่ามัน มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเรามองว่าในอนาคต ไฟฟ้าเราเนี่ยจะมาจากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น คือต้องบอกว่าในในในโลกตลาดแข่งขันการค้าเราเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสกันเรื่องความสะอาดก็คือกรีนเนาะเรื่องคาร์บอน
อืม อ๋อ อ๋อๆ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น
อือฮึ
พลังงานหมุนเวียนเนี่ยแน่นอนมันก็มันก็จะไม่แปลกถ้าเราบอกว่าเรามีพลังงานก๊าซธรรมชาติฟอสซิลเนี่ยเป็นสำรอง สำรองก็คือเกิดเหตุฉุกเฉินอ่ะวันนั้นวันนั้นมีเมฆเยอะวันนั้นฝนตกมรสุมเข้าหลายวันติดต่อกันเนี่ยเรามี โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าสำรองขึ้นมา นั่นเท่ากับว่าอะไรคือในอนาคตเราสามารถขยาย อายุสัญญาโรงไฟฟ้าเนี่ยจากปัจจุบันเนี่ยให้เขา ไปในอนาคตอีกได้ เป็นโรงไฟฟ้าสำรองในอนาคต
อือฮึ
เพื่อเพื่อแลกกับอะไรแลกกับว่างั้นวันนี้เราลด ค่าความพร้อมจ่ายที่คุณไม่ได้เดินเครื่องเนี่ย
อืม
ลงได้ไหม
อืม
อืม
อ่าแล้วก็ไปขยายเป็นโรงไฟฟ้าสำรอง
อือฮึ
ดังนั้นผมก็เลยบอกว่ามันมีเหตุมีผล
อือฮึ
ถูกไหมครับถ้าถ้าผมอธิบายแบบนี้ผมก็คิดว่าผมก็สามารถถ้ารัฐบาลเนี่ยก็สามารถเจรจากับเอกชนได้นะ
อืม
ถูกไหมครับเพราะด้วยด้วยที่โดยที่บอกว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศวันนี้ค่าไฟเราก็จ่ายถูกลง
อือฮึ
อนาคตเราก็มีความมั่นคงพลังงานมากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะมีไฟฟ้าที่สะอาดก็คือพลังงานหมุนเวียนแล้วก็สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้
อืม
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 แต่นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเขาไม่ทำ
ไม่ทำเลยร่างสัญญาอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องร่างกฎหมายเลยนายก รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพลังงานแก้ได้เลยแก้ได้เลยครับแก้ได้เลย
แล้วก็พลังงาน อืม
ไม่ได้ยากเย็น
ทีนี้เศรษฐกิจทุกวันนี้แอนเห็นข่าวว่าโอ้ยโรงงานปิดไปเอาในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นพันพันพันกว่าโรงงานได้ บางท่านก็เลยบอกว่าที่เขาปิดปิดไปเนี่ย มีปัญหาทั้งอะละเนี่ยเรื่องราคาพลังงานเอ่ยค่าไฟเอ่ยแล้วก็มีเรื่องค่าแพงที่ อาจจะมีการขึ้นทั้งหมดนี้ถูกมองว่ามันเป็นต้นทุนที่จะไปเพิ่มให้กับโรงงานเรื่องนี้มันจริงเท็จประการใดคะ
อันนี้แน่นอน ครับคืออย่างที่ผมบอกว่าโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีการ ปรับเปลี่ยนเนาะคือผมต้องยืนยันก่อนว่าวันนี้เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันว่า เราก็คงไม่ได้เห็นด้วยกับการบอกว่าจะ เหมือนกับจะเป็นประเทศไทยจะต้องกดค่าแรงไว้ต่ำๆแล้วก็ให้อุตสาหกรรมที่แบบใช้ค่าแรงต่ำเนี่ยก็คือเหมือนกับยังยังเดินเดินหน้าต่อไปได้แต่ผมคิดมองว่าในวัฏจักรของเศรษฐกิจแล้วกันทุกประเทศเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเมื่อถึงจุดหนึ่งค่าแรงมันมันควรจะขยับขึ้นตามตามสภาพ แล้วธุรกิจที่ธุรกิจที่อาจจะเหมือนกับว่าใช้ ค่าใช้แรงงานเยอะเนี่ยเขาก็จะย้ายฐานการผลิตถูกไหมครับพร้อมๆกับการเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ขึ้นมา ปัญหาตอนนี้ของประเทศไทยคือโรงงานใหม่ๆเหล่านั้นอ่ะมันไม่เกิดคืออุตสาหกรรมใหม่เราไม่เกิด แต่อุตสาหกรรมเก่าเราก็ไปไม่ต่อไม่ไหว คือมันไม่มีการ transform ในที่นี้คือแม้กระทั่งว่าเพิ่มประสิทธิภาพของโรงงานต่อให้เป็นอุตสาหกรรมแบบสมมติสิ่งทอก็ตามเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งทอต้องต้องหมดนะ แต่ถ้าเขาใช้เทคโนโลยีเนี่ยเขาก็จะไปเป็นสิ่งทอชนิดพิเศษถูกไหมครับเป็น green textile หรือว่าเหมือนเรามีต้องสร้างจุดขายใช้ robot เข้ามาเพิ่มผลิตภาพมากขึ้นตรงนี้นี่คือสิ่งนี้ที่ไม่เกิด ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมใหม่ๆอย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์ หรือว่าเนี่ยเราตอนนี้เรามีแค่ อี วี เนาะต้องบอก อี วี อี วี มาอย่างเดียวแต่ทางอื่นน่ะยังยังไม่มา มันก็เลยเกิดปัญหาว่าของของเก่าไปของใหม่ไม่มา คราวนี้เศรษฐกิจมันก็เลยซบเซาเพราะว่า พอโรงงานปิดตัวแน่นอนมันก็กระทบกับการจ้างงานมันก็กระทบกับการบริโภคต่อเนื่องแล้วก็ขาดการลงทุนมันก็ยิ่งแล้วภาครัฐก็ไม่ควักเงินมาจ่ายมันก็ยิ่งยิ่งซ้ำเติมกันกันอย่างที่
คุณมนวิทย์คะคือเบนไม่อยากเป็นโรคหัวใจอะถ้าดื่มน้ำก้านตองเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
ไอ้โรคหัวใจเนี่ยตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะเนื่องจากว่าต้องบอลลูนบายพาสบอลลูนไม่ทันตายบายพาสไม่ทันตายในตัวผักก้านตองเนี่ยมีสารลูตินและควอเซตินเขาไปทำความสะอาดหลอดเลือดนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของผักก้านตอง